สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้เย็นนิดนึงนะครับทำกับข้าวอะไรเสร็จก็ เห็นวิดีโอก็แวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรสวยๆบ้าง วันนี้ก็มีของมาขายหลายอย่างอยู่นะครับนะ รายการแรกอันนี้เคยกำลังดอกออกเลยนะครับนะฟุ้งฟริ้งมากคุณผู้ชมเอื้องกุหลาบ แม่เมยนะครับ เป็นเอื้องกุหลาบแม่เมย เป็นกล้วยไม้ป่านะครับนะแต่ว่าเลี้ยงใส่กระถางไว้แล้วนี่คุณผู้ชม ดอกค่อนข้างสวยนะครับ ดอกค่อนข้างสวยเลย ช่วงนี้กุหลาบแม่เมยกำลังออกดอกนะครับนะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้อายเลศนะครับนะ กุหลาบแม่เมยมีอยู่สามกระเช้าคุณผู้ชมนี่ช่อดอกทั้งนั้นเลย บางช่อก็จะแตกแขนงออกมานะครับ เป็นสองง่ามสามง่ามก็มีนะครับนะ ต้นค่อนข้างสวยเอาไปแขวนรอดูดอกได้เลยนะครับนะ นี่กระถางนี้ก็สวยมากคุณผู้ชมดูดอกเขา ดอกค่อนข้างดกนะครับ นี่ขนาดต้นเดียวนะ ในกระเช้าต้นเดียว ราคากระเช้าละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมมีอยู่สามกระเช้านะครับนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ครับ มารายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องสายสามสีนะครับนะ อันนี้เป็นป่าไทยคุณผู้ชมมันจะมีครบทั้งสามสีครีมเหลืองแล้วก็ม่วงนะครับนะแต่ถ้าเป็นสายสามสีพม่ามันจะมีแค่สองสีนะครับ ครีมกับเหลืองจะไม่มีม่วงม่วงก็จะมีน้อยมากนะครับนะรายการถัดไปต้นนี้งามมากเหมือนช้างเลยคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่นะครับนะเป็นเอื้องกุหลาบแดงนะครับอันนี้เป็นเอื้องกุหลาบแดงหนึ่งร้อยบาทครับต้นนี้สวยมาก รายการถัดไปคุณผู้ชม เป็นเอื้องผาเวียงนะครับผาเวียงได้มาหนึ่งกอคุณผู้ชมหน่อดกมากหน่อสมบูรณ์มากคุณผู้ชมเอาไปปลูกใส่ต้นไม้ก็ได้ใส่กระเช้าก็ได้นะครับนะหรือจะมัดติดกับขอนไม้ก็ได้นะครับผาเวียงเป็นกล้วยไม้ที่ชอบแดดนะคุณผู้ชมเลี้ยงในที่โล่งแจ้งจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เข็มม่วงนะครับเป็นเข็มที่หายากที่สุดในบรรดาแบบว่าเข็มทั้งสามสีนะม่วงแดงแสดนะครับสีเข็มสีม่วงเป็นเข็มที่หายากมากที่สุดนะครับเนาะก็จะมีฝั่งแท่ตะวันตกนะกาญจนบุรีนะครับตากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมีแค่นี้นะครับนะจังหวัดอื่นพบได้น้อยมากค่อนข้างหายากนะครับนะราคามัดละสองร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมเข็มม่วงป่า น่าสะสมนะครับนะอันนี้เขากวางอ่อนมีหนึ่งต้นครับ แต่ว่าใบฉีกไปนิดนึง แต่ว่ายอดไม่หลุดนะครับ เอาไปปลูกต่อนะครับนะ แปดสิบ บาท คุณผู้ชมต้นนี้ต้นใหญ่นะครับนะ รายการถัดไปกล้วยไม้ป่าแววมายุรานะครับ มีหนึ่งมัดนะครับนะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมดูมัดใหญ่ๆเลยนะครับนะ แต่ว่าต้นไม่ยาวนะครับ ต้นมันจะไม่ยาวมาก รายการถัดไปเอื้องผึ้ง คุณผู้ชมอันนี้เอื้องผึ้งลำน้ำตาลมาก สวยมาก คุณผู้ชมเป็นแพรนะครับนะ เอาไปมัดติดกับกิ่งไม้นี่เหมาะเลยแหละ คุณผู้ชมเอื้องผึ้งเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงได้ทุกภาคนะครับนะ แล้วก็จะออกดอกบ่อยนะครับ รายการถัดไปแววมายุรากอครับ กอก็ค่อนข้างสวยนะครับ คุณผู้ชม สามร้อยห้าสิบ บาท กอนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ คุณผู้ชมกล้วยไม้ป่าแววมายุราเป็นไม้กอนะครับ ช่อดอกเก่าออกดกมาก คุณผู้ชมเลี้ยงง่ายนะครับ แววมายุราเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชม เอื้องคำกอนี้ก็งาม คุณผู้ชมเป็นกลมๆเลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวเอื้องคำธรรมดานะครับนะ เอื้องคำธรรมดา ก็ดอกสวยเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับนะ สองร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องจิ๋วนะครับ เอื้องจิ๋วมณีรัตนา มีหนึ่งไม้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะ ปลูกใส่มอสไว้แล้วนะครับ เอาไปแขวนแบบนี้ได้เลย ต้นเขาก็จะเล็กๆนะ ดอกเขาก็จะเล็กแต่ว่ามันเป็นพืชหายากนะครับนะ มารายการถัดไป อันนี้เป็น เอ่อ เอื้องลำต่อนะครับ มัดติดกับโฮย่าป่าดาวระดานะครับนะ มัดนี้ขายรวมกันนะครับนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ได้มาแค่มัดเดียวนะครับ คุณผู้ชมมี มี มีมาแค่หนึ่งมัด รายการถัดไป อันนี้แบบว่า โอ้ ล่วงไปละหนึ่ง อันนี้แบบว่าหายากสูตรปีแล้ว ปีนี้ทั้งปีไม่เคยได้เอามาขายเลยนะครับนะ หาไม่ได้เลย เอื้องแซะหอมติดขอนไม้ คุณผู้ชม สวยมากนะครับ สมบูรณ์มาก เราไม่ต้องเอาไปแกะมัดปลูกใหม่ครับ คุณผู้ชม ถ้าได้ไปเป็นขอนแบบนี้ก็ดีเลยนะครับนะ ถ้าเราเอาไปแกะแล้วปลูกใหม่เนี่ย มันก็จะฟื้นค่อนข้างยาก คุณผู้ชม อันนี้คือเขาติดมาจากธรรมชาติแล้วนะครับนะ น่าสะสมรอดชัวร์ๆนะครับนะ แล้วก็รายการถัดไปนี้เป็นเอื้องสายน้ำผึ้งไทยแบบว่าติดขอนไม้ผุจากวิดีโอก่อนนะครับนะ สวยนะคุณผู้ชม หน่อดกมาก มารายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้สวยสุดนะครับนะ อันนี้เป็นเอื้องตอติเลติดตอไม้ ตอค่อนข้างใหญ่นะ กอก็ใหญ่ด้วยนะครับ ตอก็ใหญ่ด้วยนะครับนะ แบบว่าสมบูรณ์มาก ไม่ต้องเอาไปทำอะไร กล้วยไม้ที่ติดขอนมารากมันจะไม่ชะงักนะครับ คุณผู้ชม เวลาเอาไปปลูกมันก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอนไม้นี้ก็จะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวนะครับนะ รายการถัดไปมีอะไรบ้าง สายน้ำผึ้งไทยแบบกออนาคตดีมาก อันนี้คุณผู้ชมดู นับดูหน่อนะครับนะ ปีหน้าก็จะออกดอกดกเลย ไม้กอข้อดีของเขาก็จะ ก็จะยังไงอะออกดอกพร้อมกันทั้งกอคุณผู้ชม ออกดอกพร้อมกันทั้งกอมันก็จะสวยกว่านะครับนะ รายการถัดไปเอื้องสามปอยหลวงครับ สามปอยหลวงกอนี้นะครับเป็นกอแรกนะครับใบค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะไม่แพงมากครับคุณผู้ชม รายการถัดไปเป็นอะไรช้างนาวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหน่อสมบูรณ์มากช้างนาวแคระคุณผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นช้างนาวแคระนะครับนะ ก็หน่อสมบูรณ์เอาไปปลูกที่โล่งแจ้งนะครับนะสามปอยกอที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทครับคุณผู้ชมทรงดีมากทรงตั้งนะครับนะอันนี้เป็นทรงตั้งแบบว่าปลูกใส่กระถางก็ขึ้นนะครับนะปลูกติดกับต้นไม้ก็ดูขึ้นดีนะครับนะค่อนข้างสวยเลยแหละเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเอื้องสามปอยให้ชมนะครับนะกอที่สาม สามปอยกอที่สามสวยมากคุณผู้ชมนี่แน่นๆเลยนะครับนะใบเขียวสดนะครับช่วงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเพราะมันเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับนะมัดติดกับตามต้นไม้อะไรก็สวยนะครับนะมากอสุดท้ายเอื้องสามปอยกอที่สี่นะครับกอสุดท้ายอันนี้ใหญ่สุดอลังการสุดสวยมาก เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมเป็นสามปอยหลวงไม้กอนะครับนะค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก วิดีโอนี้จะพูดไวนิดนึงแม่ๆท่านไหนฟังไม่ทันรบกวนดูหลายๆรอบนะครับแล้วก็จดชื่อไว้นะแล้วก็รีบโทรมาหาผมนะครับนะ อันนี้เป็นเอื้องกุหลาบกระเป๋าปิดครับมีหนึ่งกอคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทใบค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งนะครับนะดูช่อดอกขนาด กอไม่ใหญ่ก็ออกดอกหลายช่อดอกมีกลิ่นหอมนะครับนะรายการถัดไปเอื้องคำมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกอคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทกอก็สวยหน่อก็สมบูรณ์คุณผู้ชมเอาไปใส่กระถางก็จะงามเลยแหละนะเป็นกอแบบไม้กอนี่ก็ปลูกง่ายนะครับดอกออกพร้อมกันทั้งกอช่อม่วงมีว่างหนึ่งมัดนะครับจากวิดีโอก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับนะมารายการถัดไปมีอะไรบ้างเอื้องผึ้งเอื้องผึ้งมีหนึ่งกอกอนี้งามนะคุณผู้ชมเป็นเป็นกอแบบกลมๆเลยนะเอาไปมัดแขวนแบบนี้เลยก็ได้นะครับนะไม่ต้องปลูกก็ได้นะ รายการถัดไปมีอะไรเอื้องกุหลาบแดงติดขอนไม้คุณผู้ชมขอนนี้มีอยู่สามต้นนะครับแบบว่า ติดต่อไม้แบบนี้มาเลยคุณผู้ชมก็เอาไปมัดแขวนแบบนี้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับนะเอื้องสายน้ำผึ้งไทยมีอีกหนึ่งกออันนี้สมบูรณ์มากคุณผู้ชมหน่อดกมากหน่อดกจริงๆเวลาปลูกไม้กอดอกมันก็จะออกพร้อมกันทั้งกอสวยงามนะคุณผู้ชมดีกว่าซื้อไม้ที่เป็นกำๆไปปลูกมันก็จะ ออกนู่นดอกนี่ดอกนึงอะไรอย่างนี้นะครับนะรายการสุดท้ายครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องสายคลั่งสั้นนะครับกำลังออกดอก มีอยู่หนึ่งกอสุดท้ายนะครับนะหน่อสมบูรณ์สองร้อยห้าสิบบาท ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับนะสนใจอะไรก็แบบว่าติดต่อเข้ามาได้ add ไลน์ add ไลน์ก็ ใส่เบอร์โทรนี้เลยนะครับกุหลาบแม่เมยงามมากคุณผู้ชมดูดีดอกเขาแบบว่าตะมุตะมิแบบดกมากแม้ แม้แต่ว่ากระถางหนึ่งก็มีแค่ต้นเดียวก็แบบว่าโอ้โหดอกออกสองก้านนะครับสองก้านแล้วก็แบบแตกแขนงอีกกุหลาบแม่เมยก็ดอกน่ารักนะคุณผู้ชมตามตัวอย่างนี้เลยตามตัวอย่างนี้เลยกระเช้าละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีอยู่สามกระเช้าเท่านั้นนะครับนะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนอุ้ยเดี๋ยวพานี้ไปก่อน อันนี้อะไรนะ ว่านนางคุ้ม ว่านนางคุ้มนี่คือแบบโอ้โห โผล่ออกมาจากดินแล้วนะครับนะดูดิดกมากคุณผู้ชมแบบว่าเป็นพุ่ม มีอยู่สี่กระถางนะในนี้นะอันนี้ไม่ได้ขายนะครับคุณผู้ชมเอามาแบ่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับนะก็จะมีบอนสีนางสวาหะนะครับนะมีบอนสีอีเหนานะครับไปแล้วครับคุณผู้ชมสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ